สวัสดีครับทุกคน วันนี้ The Lighthouse Cafe จะพาทุกคนมาคาเฟ่ลับๆกันอีกแล้วนะครับ แต่ร้านเนี่ยเป็นร้านที่ magical มากเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าฉ่ำๆครับ Let's go. ว้าว ร้านน่ารักมากเลยครับ มี souvenir มีคอลเลกชันแบบนี้ ต้องถามเจ้าของร้านละเกี่ยวกับเรื่องคอลเลกชันหรือ souvenir ที่เนี่ยเลยต้องมาถามพี่เอมวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องชื่อของร้านละกัน ชื่อร้านน่ารักมากนะครับฉ่ำฉ่ำ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นฉ่ำฉ่ำอะครับ
ฉ่ำๆตอนแรกเลย เอ็มมาทำกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งค่ะก็เลยคิดอยู่นานว่าจะชื่ออะไรดีก็เลยแบบว่าลองหาคำภาษาอังกฤษน่ารักน่ารักที่เอ็มแต่ว่าจริงๆอยากแบบมีความเป็นไทยด้วยไปเจอคำหนึ่งชื่อฉ่ำแปลว่าเพื่อนซี้แบบหนึ่งในความหมายของฉ่ำอะค่ะมันมีหลายความหมายมากใช่ไหมแล้วก็ทำกันสองคนเนาะก็เลยแบบเอองั้นเป็นฉ่ำๆไหมแบบภาษาไทยก็แปลว่าสุขกำลังดีพร้อมและที่จะแบบเริ่มทำอะไรของตัวเองใช่ก็เลยกลายเป็นฉ่ำ
ครับ อืม ครับ อืม อือฮึ อ๋อ อ๋อครับ แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะคือ
ๆก็แบบเพื่อนซี้กับเพื่อนซี้ทำด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ฉ่ำ อ๋อฉ่ำ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคอนเซปต์ของร้านนี้คืออะไรครับ
ก็เริ่มแรกเลยเอ็มขายออนไลน์มาอยู่ 3 ปีค่ะ
อืม
ประมาณ 3 ปีได้แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากให้ลูกค้าได้มาเห็นของจริง ความน่ารักอ่ะมันถ่ายออกมาไงมันก็ไม่หมดอ่ะอยากให้เห็นแล้วเอ็มมีสต็อกที่บ้านเป็นร้อยร้อย500
ใช่ไม่เห็นใช่ ครับ
500พันเรือนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากมีร้านวันหนึงแบบเป็นความฝันเลยค่ะอยากมีร้านอยากมี
อืม
space อยากให้ทุกคนได้มาเห็นของจริงๆว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
คอนเซปต์ก็คือของสะสมของเอ็มเองใช่
อืมใช่อันนี้คือ
อันเนี้ยก็คือคลัง
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเห็นมีนาฬิกาด้วยอันนี้คือเริ่มขายนาฬิกาหรือเปล่าครับหรือว่าเริ่มขายทุกอย่างเลย
ใช่ แบบว่าเป็นคนชอบการ์ตูน เริ่มขายนาฬิกาตอนแรกเลยนะเริ่มจากขายเสื้อผ้ามือสองแบบเป็นคนชอบของมือสองก็แบบมีโอกาสได้แบบเออมาจับในเรื่องของนาฬิกาด้วยแล้วปรากฏว่าเออมัน
อืม ครับ อือฮึ
work นาฬิกาเนี่ยแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอ็มแบบว่ามีร้านทุกวันนี้ค่ะ
อืม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่เอมาแนะนำ character ที่อยู่ในร้านหน่อยได้ไหมครับมีเต็มไปหมดเลย
ได้ค่ะ character โปรดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่น้องราทาทุยแล้วก็ Lady and the Tramp ซึ่ง Lady and the Tramp ตอนนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมากแบบไม่ว่าเอ็มจะทำโปสการ์ดหรือมีนาฬิกาอะไรออกมาก็มักจะ มีคนมารับไปค่อนข้างรวดเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อืม ของผมอะมีตัวหนึ่งที่ผมไปเห็นในร้านแล้วว่าเฮ้ย มีกันด้วยนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่ครับตัวละครนี้ผมชอบมากเลยครับ Wallace and Gromit คือ ผมเป็นลูกเสี้ยวแล้วกันอังกฤษแล้วก็จะมี
อ๋อ
คุณปู่เขาชอบซื้อหนังในการ์ตูนนี้ให้ผมมาดูว่าเอ้ยแปลกมากเลยเป็น claymation อะไรแบบเนี้ยแล้วก็โซนนี้ครับอยู่ในอันนี้เป็น personal collection เปล่าฮะ
ใช่ อันนี้เป็นแบบคอลเลคชันส่วนตัวที่ห่วง
อ๋อ
ใช้คำว่าห่วงมากแบบชอบมาก
ครับ อืม
คืออย่างไอตัวเนี้ยมันเป็นรุ่น limited ค่ะ ผลิตโดย Fossil เป็นนาฬิการุ่นรถไฟ ก็คือจริงๆแล้วมีทั้งหมด 4 แบบ มีเหลี่ยม
อืม
2 กลม 2 ชั้นที่
ครับ
2 พูดถึง Beatles อันนี้เป็นแบบความทรงจำวัยเด็ก
Yellow Submarine เหมือนกันเลย
คือ ชอบตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าความทรงจำคือคุณพ่อชอบเปิดในรถตอนไปส่งที่โรงเรียน
อืม
เราเก็บโดยไม่รู้ตัวค่ะ
แล้วก็แน่นอน
แล้วก็มาสู่ชั้นที่3 Gromit ก็คือชอบเป็นคนชอบสัตว์หมาหนูอย่างเงี้ยชอบมากรู้สึกรุนแล้วมันเป็นการ์ตูนดินปั้นที่เรารู้สึกว่าเออชอบ
อืม อ่า
แล้วก็มาชั้นสุดท้ายอันนี้เป็นแผ่นไวนิลแล้วก็ตัวการ์ตูนที่ชอบทั้งแบบ
ดาวเคียว
Lilo Stitch Chip and Dale แล้วก็แน่นอนต้องมี Lady Tramp ชอบมากๆ ส่วนไวนิลอย่างเงี้ยก็คือแบบลองไปหาดูว่ามันมีแผ่นอะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับการ์ตูนก็ไปเจอแผ่นที่มันเป็นแบบ
ครับ อ๋อมีปกใช่ไหมมีปกไปด้วย
มีเป็นใช่คือเอ็มก็เลยเก็บแผ่นไวนิลทุกแผ่นที่มันมีรูปภาพแบบพยายามเก็บมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สวย โอ้ถ้างั้นผมต้องไปลองชิมกาแฟของพี่แล้วแล้วก็ฟังไวโนไปดีกว่าน่าจะได้ลมเลย นี่ครับทุกคนเมนูแรกนี่คือเห็นแล้วต้องสั่งเลยนะครับ Fluffy Coffee คือแก้ววัสดุของเขาสวยมาก คืออันนี้จะเป็นลาเต้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีตัวฟอง Fluffy ของเขาอ่ะ คือผมเห็นเขาเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน รสชาติเป็นไงต้องชิมละ อร่อยครับ คือเป็นลาเต้แต่ว่าเขาจะมีเป็นตัวฟองของเขาเป็น fluffy fluffy น่าใส่เป็น heavy cream แล้วก็อะไรแบบเนี้ย น่ารักครับ อร่อย ต่อมานะครับเป็น Heartbeat Soda ก่อนอื่นนะครับจะพูดถึงแก้วพลาสติกของเขา คือเขาสแกนออกมาสวยมากเลยสไตล์แบบนี้ออกแนวเป็น doodle แบบเนี้ยเป็นแนวการ์ตูนผมชอบมากเลยแนวเนี้ย I love it อ่ะลองชิมมันดีกว่า อร่อยครับ เป็นไซรัปพีชกับมะนาว แล้วก็ of course ครับ มีลูกอม Heartbeat อยู่ข้างใน แล้วก็เยลลี่ด้วยครับ โอ้น่ารักมากเลยนะเนี่ย ผมชอบเยลลี่นะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ทุกคาเฟ่ควรจะมีกาแฟ Dirty หรือว่าเป็น Rainbow Dirty นะครับ เมนูเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่าทุกคนต้องลองฝึกทำถ้ามีคาเฟ่ของคุณนะ เพราะว่าใครก็ชอบกัน แล้วก็ แก้วเนี่ยหอมความมันของกาแฟมากเลยนะครับ ชิมละ โอเคครับ อร่อยครับ ความมันของกาแฟนี่คือผมชอบมากเลย แต่ว่ากาแฟ Dirty ควรจะดื่มแบบว่าฟลุ๊ปไปเลยจะได้รสชาติของนมไปด้วย อร่อยครับ สูตรนมของทางร้าน very good แล้วเมนูที่ร้านนี้เขาบอกว่า recommend เลยนะครับ ช็อกโกแลตเย็นของเขา หน้าตานี่คือเข้มข้นแน่นอนนะครับ ต้องชิมละ อร่อย เข้มข้นอ่ะช็อกโกแลตเย็นคือถ้าทุกคนชอบช็อกโกแลตเย็นนะฮะต้องลองเมนูนี้เลยนะครับ แก้วก็น่ารัก สรุปแล้วกันนะครับ คือร้านจำจับเนี่ยคือ top 5 ของผมเลย เพราะว่าเขาตกแต่งสวยมาก แล้วคือมีการ์ตูนเอยเครื่องดื่มก็อร่อยมีเค้กด้วยนะครับ แล้วก็คือได้อารมณ์อ่ะ if you're a cartoon lover นะครับ ต้องมาเลยครับ ร้านจำจับ นี่ทุกคนที่นี่เขามีphoto booth ด้วยนะ มาลองเข้ามาดู เขามีprop อันหนึ่งอะที่รู้สึกว่าสวยมาก เจ๋งมาก อ่ะเขาจะมีเป็นดิสนีย์อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเขามีสปาเกตตี้ของ Lady and the Tramp ด้วย เห็นไหม อันเนี้ยไอเดียเจ๋งมากเลยนะครับ